นี่มื้อนี้เฮ็ดกุ้งถังเด้อทุกคน มาเรียบร้อยตอนเฮ็ดกะ Oh my god เออเออเอ้ย ช่วยด้วย
อะไร
ช่วยเทหน่อย
เอาเรากันเรากัน
เออเดี๋ยวให้น้องชายเทครับ เทลงไปเลยนะแล้วก็เอานี่ราดนะ อ่ะเทโอ้ยนี่กุ้งถัง Oh my god โอ้สุดยอด ดีอุ้ยน้องนีสุดยอด อุ้ย อุ้ย มา นี่ ราดลงไป นี่ นี่ นี่
อืม
นี่ นี่ อ่ะ
เหนียวมาทางนี้
นี่กุ้งถัง มายายยายยายมา พี่มาร์กมา
ฝั่งไหนแม่ต้องนั่งฝั่งนู้น
ฟัง ไหนก็ได้มาเออ
ฝั่งนู้นนี่
มา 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 ใครจะกินกับคุณยายคะ
มามาเลยมาเลย
อุ้ย
ยำ
พี่มา
พี่มาร์กมา sit with mama and then
มา อืม
No.
เนี่ย
try มา นี่ มาแล้ว
มาพี่อามเร็ว
อุ้ยสวยมากเนี่ย first time นะ
สวย
นี่มาเข้ามา
first time อ่ะลองเลยแม่กินก่อนไม่เป็นไร แม่กินกินให้ท่านผู้ชมดูก่อน
อ่ะ มันกินตัวไหนล่ะแม่
กุ้งจ้ะ
กุ้งเหรอ
กุ้งหรือหอยก็ได้จ้ะอะไรก็ได้ค่ะ แกะ โอ้ยน้องนีไม่ใช่จะได้แกะให้คุณยายลือนี่
อืม เนาะอู้เอาไหนดีอ่ะ
เอาแย่แล้ว
โอ้ตาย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 บัน
ทำยังไงดี อ่ะเป๊กยังโอ้ยน่ากินมาก พี่อ้ำพี่อ้ำเร็ว นี่อุ้ย นี่อ้วนเร็ว
Nicht mal spoon, ne?
Not spoon, can finger food.
อะไร โอ้
Yes.
มาเอาช้อนเปล่า
Finger food.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้วน come again. Very near mama little bit. อ่ะนั่นแหละแม่ดึงออกเลยดึงออก
โอ้
เออ แล้วก็กิน โอ้โหกว่าจะแกะได้ อ่ะหนึ่งสองสาม
จิ้มนี่นะ
จิ้ม เออ ยาย เอา Oh my god อุ้ย ยายยังไง
อืม
แซ่บ
แซ่บอ่ะเป๊กดิ
แซ่บนะ
พี่ม้าโอเคไหมพี่ม้า can ไหมน่ะ
เคน
ฮะ can open ไหม
เคน
เด้ออันนี้ครั้งแรกเลยสามีก็ลองอยากกินแล้วก็คุณยายก็อยากลองคือกัน อยากลองกุ้งถัง บื้ยเป็กได้บ่บัดนี้มือบ่เป็นหยัง เอาเลยยายเอาเลยเอาเป็กเลย นี่ สุดยอดนะทุกคนนี่เบิ่งด้วยมีทุกอย่างมีกุ้งมีปลาหมึก มีหอย นี่อ่ะดูพี่มาร์คดู เบิ่งลูกเขยเพิ่นสิกินให้เบิ่งอ่ะมา
โอ้ยหอม
โอเคอ้วนมา dip dip here
Deep where?
นี่ ซุปน้ำซุปเนี่ย เออ dip เออ
<laughs>
อุ้ย
อืม
ฮะ good หืม
อืม
ดีไหม
อร่อยเนาะ
อร่อย เอออ่ะเนาะพี่อ้ำมาพี่อ้ำมาลองหน่อยเร็ว
มามา
พี่อ้ำมาลองหน่อยเร็วลูกเร็ว เร็วอ่ะหลานสาวมาพอดีก็เฮ็ดให้หลานสาวกินน้ำครั้งแรกนะทุกคน ทุกคนก็ว่าแซ่บเดี๋ยวเราสิลองมั่งเออ ควรดีไหม
อืม
เอออ่ะพี่อ้ำลองสวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามพี่อ้ำคนสวยด้วยนะคะ
อืม
วันนั้นไปทะเลก็สวยมากอ่ะลองกินดิคะ
<laughs>
finger food ค่ะ ลองดิอ่ะ
ปลาหมึก
นี่
อืม
ดีไหมอ้วน นี่ฮะพี่อ้ำ
ปลาหมึกอร่อยนะ
ปลาหมึกอร่อย
อืม
ฮะ good
อืม
แน่เห็นไหมเออ
แต่ปลาหมึก
โอเค อ่ะ อ่ะแม่ยกกุ้งขึ้นมาดิแล้วก็ เออนี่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 อ่ะดิ้งดิ้งอ่ะจิ้มจิ้มแล้วก็กินอ่ะ นั่นแหละ อ่ะ นี่ยายกินในเบิ้งฝากติดตามคุณยายในเด้อจ้า bye bye see you next time bye bye พี่อ้ำด้วยอี